ส่วนวันนี้เป็นวันที่สามนะคะของการส่งกลับชาวจีนจากเมืองเมียวดีจากปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านทางชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากปรับแผนการเหลือสี่เที่ยวบินจากเดิมตั้งไปไว้เนี่ยหกเที่ยวบินเนื่องจากปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศในประเทศค่ะ ความคืบหน้านะคะการส่งกลับชาวจีนวันที่สามจากการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาผ่านทางชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากภายใต้ความร่วมมือไตรภาคีระหว่างไทยจีนและก็เมียนมาซึ่งได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วสองวันส่งกลับชาวจีนไปแล้วเก้าร้อยสิบเอ็ดคนแบ่งเป็นวันที่หกมีนาคมสี่ร้อยห้าสิบหกคนและก็วันที่เจ็ดมีนาคมสี่ร้อยห้าสิบห้าคนค่ะส่วนในวันนี้นะคะจากเดิมจริงๆมีแผนส่งกลับชาวจีนสี่ร้อยห้าสิบหกคนในหกเที่ยวบินเที่ยวบินละเจ็ดสิบหกคนค่ะแต่เนื่องด้วยสภาพอากาศในประเทศจีนนะคะที่อาจส่งผลต่อการบินวันนี้ก็เลยปรับลดลงเหลือสี่เที่ยวบินหรือว่าจำนวนสามร้อยสี่คนแล้วก็นำสองเที่ยวบินที่จะบินในช่วงบ่ายไปรวมกับเที่ยวบินที่เตรียมแผนไว้ว่าจะส่งกลับในวันพรุ่งนี้จึงเพิ่มจากเดิมที่มีหนึ่งเที่ยวบินเป็นสาม สามเที่ยวบินแทนโดยทางการเมียนมาทั้งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเมียวดีแล้วก็กองกำลัง บี จี เอฟ ได้นำรถบัสรอบละสองคันข้ามแดนไปรับชาวจีนจากพื้นที่พักคอยในจังหวัดเมียวดีมายังอาคารเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองในพื้นที่บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรอำนวยความสะดวกในเรื่องของการตรวจสอบประวัติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากค่ะได้ปฏิเสธการเข้าเมืองตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง โดยได้จัดทำบันทึกข้อมูลตามแบบตมสามสิบห้าแล้วก็มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลและก็อัตลักษณ์ลงในระบบสารสนเทศเพื่อห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทยอีกก่อนที่จะนำชาวจีนทั้งหมดนะคะกลับขึ้นรถบัสแล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังสนามบินนานาชาติแม่สอดเพื่อขึ้นเครื่องบินที่ทางประเทศจีนเนี่ยส่งมารับกับประเทศจีนไปค่ะ
ค่ะตามรายงานนะคะการส่งกลับล็อตที่สองนี้ก็จะมีการส่งกลับทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน
ค่ะ
ล่าสุดที่ส่งกลับไปแล้ว สาม วันที่ผ่านมาวันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่ แปด รวมกัน หนึ่งพันสองร้อย กว่าคน เท่ากับว่าในวันพรุ่งนี้ที่เป็นวันสุดท้ายของการส่งกลับก็จะเหลืออีกประมาณ สองร้อย กว่าคนนะคะ